สวัสดีครับ วันนี้ก็ มาอัปเดตงานกันนะครับ สำหรับไทซัน สามศูนย์สี่ คันนี้นะครับ หลังจากรอบที่แล้วนะครับ ก็ได้ยกเครื่องขึ้นประกอบ ท่อนล่างนะครับ ประกอบท่อนล่างใส่ซุ้มคลัตช์ เปลี่ยนคลัตช์เปลี่ยนลูกปืนปลายเกียร์ เปลี่ยนลูกปืนแกนเกียร์ ยกเครื่องขึ้น ตั้ง mark อะไรเรียบร้อยแล้ว ยก เอาหน้ามาใส่ ใส่คานหน้าไปแล้ว ติดปั๊มพวงมาลัย power เรียบร้อยแล้ว อันนี้ ของรุ่นนี้ก็จะใช้ เพลาหน้าเครื่องปั่นนะครับ ตัวนี้ อันนี้มาจากโรงงานเขาเลยนะครับ เขาจะมีแท่นมาเรียบร้อยเลย แท่นของเขามาเลย สำหรับปั่นพวงมาลัย power ตัวนี้ มันจะชื่อไทซัน power ตัวนี้ครับ เราได้เสื้อมาจากรถอีกคันหนึ่งมาใส่ ตัวนี้เดี๋ยวจะใส่ปั๊มน้ำครับ จะประกอบ ท่อนหน้าเสร็จ เดี๋ยวลูกแหวน ฝาสูบจะใส่ทีหลังครับ ตอนนี้มาดู ปั๊มน้ำนะครับ อันนี้คือปั๊มน้ำ ตัวนี้นะครับ ของ ตระกูลรถจีนก็จะคล้ายๆกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ไทซัน เป็นแชมป์ ก็จะคล้ายกัน ลักษณะการทำงาน หรือว่าหน้าตาก็จะคล้ายๆกัน นะครับ มีที่อัดจระบีด้านบน ตรงนี้ครับ ตรงกลางจอ แล้วก็ ปล่อยน้ำข้างล่าง แล้วก็รู รูแบบว่าเวลาน้ำรั่วมันก็จะออกเป็นจุดให้เราสังเกตตรงนี้ครับ ตรงที่มือชี้ครับ แต่มันตัน เรามาดูส่วนประกอบนะครับ อันนี้แยกออกมาแล้วครับ ตัวนี้มีสองตัว ความจริงมันก็ดีอยู่นะครับ แต่ว่ารถทำใหม่ ก็เลยไล่เปลี่ยนให้หมด พอดีซื้ออะไรมาแล้ว ตัวนี้คืออะไรที่ซื้อมาครับ ประกอบด้วยสามชิ้นครับ ลูกปืนสองชิ้น แล้วก็ตัวซีล ชิ้นหนึ่ง อันนี้ซื้อจากศูนย์นะครับ แต่ว่าอันนี้ อันนี้ถอดมาจากรถ ถอดมาจากปั๊ม ผมเพิ่งถอดครั้งแรกนะครับ สำหรับรุ่นนี้ ตัวนี้ครับ ตอนนี้หน้าสัมผัสมันจะน้อย หน้าสัมผัสของซีล กับ กับตัว กับตัวบ่าเพลานะครับ ตรงเนี้ย ที่มันจะสัมผัสกัน ที่จะกันน้ำไหล ตัวเนี้ย ที่ผมซื้อมาจาก ศูนย์ไทซันเนี่ย เขาจะหนากว่า หน้าสัมผัสเขาเยอะกว่า ผมไม่แน่ใจว่า เขาเปลี่ยน มาก่อนหรือเปล่านะครับ แต่หลักๆก็มีแค่นี้ครับ วิธีเอาออกก็ ขันน็อตออกนะครับ ขันน็อตตัวนี้ออก แล้วก็เอามูเล่ออกมา เอาเล่ออกมาเสร็จปุ๊บก็จะเห็นลูกปืนเลย เห็นลูกปืนอยู่ตรงนี้ ก็จะมีเก็บ เก็บหนึ่งอัน ก็ใช้คีม คีบเก็บออก แล้วก็ กดเพลาลงไปข้างล่างนะครับ กดกดด้านเนี้ย กดลงไปครับ มันจะอยู่ อยู่ลักษณะนี้นะครับ นี่นะครับ อยู่ลักษณะนี้ ก่อนจะกดแล้วก็เอาลิ่มออกก่อนนะครับ จะมีลิ่มที่เพลา หรือว่าใช้ใช้เหล็กกดลงหรือว่าจะจะเคาะหรือว่าจะยังไงก็แล้วแต่นะครับ ถ้าเคาะก็ ต้องระวังเกลียว ครับ ออกมาลักษณะแบบนี้นะครับ แยกชิ้นมา เวลาใส่ก็ใส่กลับเหมือนเดิมนะครับ ซีลจะอยู่ด้านนี้นะครับ ซีลจะอยู่ด้านนี้ แสงไม่ค่อยชัดเลยครับ แล้วก็ซีล ซีลใส่เข้าไป ซีลใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ เอาเพลา เพลาใบพัดเนี่ยลักษณะ ใส่ลงไป ปึ๊บ ลงไปเสร็จแล้วก็ค่อยหงายขึ้นมา แล้วก็ค่อยใส่ลูกปืนอีกด้านหนึ่ง ลูกปืนจะไปใส่ด้านนู้นนะครับ ระหว่างลูกปืนก็จะมี บูชตัวหนึ่งขั้นอยู่ จะมีบูชตัวหนึ่งขั้นระหว่างลูกปืนสองตับนะครับ ตัวนี้ แบบนี้ครับ เป็นตัวบูชขั้นระหว่างลูกปืนสองตับ อัดลูกปืนตับแรกลงไปก่อน แล้วก็ใส่บูชแล้วก็ลูกปืนตับที่สองไป ระยะจะพอดีเป๊ะเลย แล้วก็เอาคลิปล็อกไว้ แค่นั้นนะครับ ไม่มีอะไรยากนะครับ พอดีผม ไม่มีขาตั้งกล้องครับ เวลาทำงานต้องใช้สองมือก็เลย ไม่ได้ไม่ได้สาธิตวิธีประกอบนะครับ แต่หลักการมันเป็นอย่างนี้นะครับ ก็คือถอดถอดเพลาออกทางใบพัด เวลาใส่ก็ใส่สวนกลับเดิม นะครับ โอเคนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ สักเล็กน้อยนะครับ เป็นไกด์นะครับ เผื่อบางคนอยากรู้จากภายในว่ามีอะไรบ้าง นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ